ไม่มีแล้วให้
ไม่มี
เนาะ
เอาเอา
หน่วย สาธุ
เนินนะท้องไม่ไหวแล้วท้องว่า
เดี๋ยวค่อยตัดนะครับสวัสดีพี่ FC พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมพีชมป่านะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามาฝั่งพม่าแล้วนะครับ ทุกคน ก็ได้มากับพ่อและแม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้มากับเพื่อนของผมนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาทิตย์ครับ
นี่ครับ ทุกคนอาจจะเป็นมากับผมบ่อยๆนะครับทุกคนอาจจะเปิดช่องนะครับทุกคน
แบ่งน้องแบ่งทีเลย
ฝีมือเนี่ยไม่ธรรมดา ตอนนี้เราก็อยู่กับพานทรายสี่แก้วครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้ว
พอกันอีกแล้วครับ
<laughs> มาเจอกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปถากหญ้า
อืม
ถากหญ้าแล้วก็จะปลูกทุเรียนด้วย เอาทุเรียนมาไม่เท่าไหร่แค่100 ต้น
100 ต้น
<laughs> ถ้า2 ไร่นี้มันจะปลูกได้120 ต้นไงเราทยอยขึ้นมาเพราะว่ามันลำบาก
อืม ครับผม
มันขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เราจะปลูกพริกปลูกแตงเอาไว้กิน ถ้าเหลือจากกินก็เอาเราไว้ขายแต่ตอนเนี้ยเราจะเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางเจ้าพ่อเขาแดนเจ้าแม่เขาแดนซึ่งปกปักรักษาแดนทั้งสองแดน
อืม
ระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งเมียนมานะครับ เราเข้าเข้าออกออกอะไรเนี่ยเราก็ต้องเคารพกันนะถ้าเราไม่เคารพกันก็ไม่ดีนะถ้าเพื่อทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองเนาะ
ครับ
ปลูกผลไม้รากไม้อะไรก็อย่าให้มีตัวอะไรมาทำร้ายทำอะไรเราเรากินเราอยู่แบบพอเพียงแบบรัชกาลที่ 9 ท่านบอกไว้ โอเคเนาะครับเนาะเดี๋ยวผม
ผม
ขออนุญาตจุดเทียนแล้วก็ธูปแล้วก็บอกเล่า90ก่อนเนาะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ไม่ต้องให้ชอบ
อยู่กับน้องต้นมันนะครับทุกคน
สวัสดีครับผมมันครับ
ครับผมแล้วก็มี
ให้ตกไปฟังไทยมันก็ได้
พรานใหญ่คนหนึ่งนะครับ ก็คือชื่อพี่โซนะครับทุกคน แล้วก็เพื่อนผมก็อาทิตย์และน้องโยนะครับ ก็อ้างเข้ามากันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูการเซ่นไหว้นะครับทุกคน ก็น้ำจิ้มนะครับ
มันกี้ยังไม่ได้เอาขึ้นเลยช่าง
เดี๋ยวผมจะเอาน้ำจิ้มขึ้นมาก่อนนะครับทุกคน นี่ก็เป็นพิธีการศักดิ์สิทธิ์นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ความเชื่อของใครของมัน
ใช่ครับ ความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่ได้บังคับว่าให้เชื่อ แต่เราอยู่กับปู่กับย่ากับตากับยาย หลายๆรุ่นมาแล้ว เราอาศัยป่าอาศัยเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเขาเจ้าดงเจ้าป่าก็เจ้าพ่อเขาแดนเจ้าแม่เขาแดนก็เราก็รักและเคารพแล้วก็นับถือท่านนะครับก็เปรียบเสมือน แกก็เป็นวิญญาณอีก <coughs> เหมือนกับ วิญญาณของปู่ย่าตายายของเรา ซึ่งประเทศไทยก็มีเจ้าพ่อหลักเมืองอะไรนี่แหละ มันก็คล้ายๆกัน
อืม
อันนี้ก็เหมือนกัน ก็เป็นเจ้าพ่อเขาแดนแต่ส่วนที่เขาเอาถุงเอาอะไรมาเนี่ย มันเป็นส่วนประกอบของคนที่เคยประสบความสำเร็จแล้วก็เขาจะเอาพระอะไรมาบูชาอย่างนี้ อันนี้บางคนบางท่านอาจ จะ สื่อสารคลาดเคลื่อนว่าเออเจ้าพ่อเขาแดนมีพระมีอะไรไม่ใช่
อืม
อันนี้แบบว่า เนี่ยคือปู่ย่าตายายเนี่ยมีนางรำมีอะไรนี่แหละ แต่จริงๆก็อย่างงมงาย แต่ว่าเราก็จะไปลบหลู่เนาะครับเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ว่าพระที่มาอยู่เนี่ยคือที่เขาเคยมาขอมาอะไร แล้วก็อุดมสมบูรณ์แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยจาก นายพรานทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเขาก็เลยเอาพระมาให้มันเป็นอย่างนี้โปรดเข้าใจด้วยนะครับครับครับต่อไปก็จะทำพิธี
ครับผม
ในการ เลี้ยงเจ้าก่อนเริ่มแรกเราจุดเทียน จุดบุหรี่เสร็จแล้วก็เราจะจุดธูป3 ดอก ธูปมามีธูปไหม
ไม่มี
นี่ครับ
นี่ไง
เอาทูปตรงนี้เลยครับ
เวลาจะบอกเล่า90นี้คือว่าจะพูดทางภาษากะเหรี่ยงนะ ไม่ว่า FC ตัว FC ของ เอาแค่3 ดอก4 ดอกไม่ได้ มันต้องที่ 3 5 7 9
เจ้าพ่อนักกีฬาไม่หมดละต้องแบ่งเทไปกินโน่ ไปซื้อห้าขวดไว้ด้วยมึงไม่กินเหรอ
ใครละกีอ้อใครละกี
อยู่เนาะผู้ความเชื่ออยู่เนาะ เยไทยเลอะนะทางไทยโอละเครื่อง
นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพี่ๆ
เลยเครื่องอยู่กองมา แล้วอย่าพูดอังกฤษเนาะเลอะมาแต่ละเดือนบาเซบากองชนะเลยแล้วนี่อังกฤษนะ
ตามเป้า
ฮะ
ได้ตามเป้าครับ
เลอะอันนี้เบอาสาตัวอาสารุ่นนะตัวเนาะดามาเพียนใส่ในกองชาในเบยมู เสริมพลงเสริมไผ่เสริมมูเด กูเดนั่งเด เลยหมดที่ใส่ชนะแต่เกชูอายุนอเพียงเล่นในข้างไทยนลานนี้อังมันนี่ไว้อายุนอ เบดาโลนอสูเบดานีนอสูนอ เก นี้ของอยู่นอเกเพียงเน เกลานี่ไว้อายุนอ เบยโลลงกูตัวใส่ในกองจ้างในเบยแต่น โลลาบนอยู่นอ กี่ชูกี่ตังเหรอไม่ลีมาอังมาโอพาลูก็ดเซิงทูรูทูเลยแต่เซิงกูมันกูจะในที่อัตเต้นะไทยไทยเลย เลยนะเย็นในพี่อังบาโอบา เราขึ้นระยะเนาะดอ เดี๋ยวเราซึ่งเดี๋ยวบ้านเนาะตัวดอ เก็บที่อันตลอดเรื่อยๆหรอ เป็นเฟดาบะเยว่าเยลีลีไทยไทยดาดากูไม่กูใจดีกูมึงในมึงสร้างอยู่ ไอ้โยเนาะอาจารย์เนาะเกเพียง เพียงเนาะอยู่เนาะเก เพียงอยู่เนาะที่เนาะลาไว้ไปไว้กูไม่กูใจอยู่เนาะ เปียกตนะอย่างส่งเสโอไม่ละกี่ไอ้โยเนาะ ตินี่ตินูตินี่ติติติโอน้ำไม่เอไอ้โยเนาะเกลาโลบ้านเนาะโยเนาะเกลาไว้บุญในบุสร้างบุญบุโยบุดาที่โยสาธุสาธุ ไอ้โยเนาะ เพียเนาะโอไฟ
ปลาคือสะพาน อืม เราก็สบายดีปะ
ไอ้เนาะไอ้โยเนาะเสียจุงเสียครั้งแรกแล้วอ้อโอละเกโอละบลัง เสียจุงเสียข้างเสียลงมาโย โอไซโอมีโย
ก็
เดี๋ยวอ่ะน้องพี่มาลินให้พออีกรอบนึง ลินให้พ่อเขาแดงอีกรอบ อ่ะถือกล่องมาที
น้ำเปล่าครับ
เอาน้ำเปล่าล้างมือให้เขาก่อนเสร็จแล้วก็เอาเหล้าให้เขา เหล้านั้นต้องเทใหม่นะเพราะเทไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ก็อธิษฐานบอกไปด้วยบอกว่าที่ขอไว้อะไรไว้ที่สำรุดสำเร็จอะไร ทางจิตทางใจก็ได้ถ้าพูดไม่เป็นก็
ก็เป็นอีกลง ไม่คือ
ตอนนี้นะครับพี่ๆก็เราต้องทำ เตาใหม่นะครับทุกคน นี่ก็เป็นน้อง ในทีมคนหนึ่งนะครับที่กำลังขุดดิน ผมก็จะเป็นคนคอยส่ง อันนี้ก็น้องโยปตทนะครับน้องโยเดินตามป่าตามเขาครับ อันนี้ น้อง เพื่อนผมนะครับทิศชมป่านะครับทุกคนก็เดี๋ยวอาจจะเปิดช่องก็สามารถไปติดตามกันได้ ผ่านทรายสีแก้วเนี่ย
สวัสดีครับ
ต้องรอแน่นอนนะครับ
เดี๋ยวก่อนให้พร้อมก่อน
ให้พร้อมก่อนนะครับทุกคนแต่
ให้พร้อมก่อน
FC เนี่ยอยากจะติดตามแย่แล้วนะครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ FC ใจเย็นๆครับ
คอมเมนต์กันล้นหลามนะครับ
เลยธรรมบาไม่ค่อยไปด้วยหรอ
ลุงก็เป็นไอ้คนรุ่นเก่ารู้ไอ้โทรศัพท์ก็ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวรอดูกันเลยนะครับทุกคน
อย่างสวย
ก็นี่ผานใหญ่ที่ทุกคนต้องตะลึงนะครับ
ๆนี่ไง
นี่
อันนี้
ทาก
<laughs>
<laughs> อันนี้ทากนะครับ มองไม่เห็นครับ
ถ้าคนจะเข้าป่าเนี่ยคือว่าไม่ต้องกลัว
นี่ครับทุกคนทาก
ถ้ากลัวนี่คือไม่ต้องเข้า
ใช่ อันนี้น่าจะตายนะครับ
ถ้าเข้าเราก็ต้องชินกับมันไงเราไม่ต้องกลัวมันมันก็ไม่กลัวเรา
อันนี้โดนเหยียบจนตายแล้วนะครับ นี่ พานโซะ
มาดูเรื่องเราก็ดูเรื่องมา
ก็ขอโทษด้วยที่ทุกคนน่ะใส่เสื้อผ้าไม่เรียบร้อยก็ขอโทษด้วย
ของ ใช่ครับทุกคน นี่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับ
เดี๋ยวพอเวลาเราทำไอ้นั้นเสร็จก็เดี๋ยวเราจะ ค่อยถ่ายให้ดูใหม่รอบหนึ่งเพราะว่าไอ้ตอนเนี้ยมันยังเปียกแฉะเยอะ
ใช่
เดี๋ยวดูจะให้ใครก่อไฟ ไอ้โซก่อไฟได้ไหม
เนี่ยต้องให้คนนี้ครับเพราะเป็นพรานใหญ่ครับ
พานใหญ่ต้องก่อไฟได้
พรานใหญ่ต้องก่อไฟได้นะ
รอเป็นกำลังใจให้พานใหญ่เลย
โอเค
เดี๋ยวพี่โซเขาจะ
ไปยังครับ
เปิ
พอแล้วพอ
ดการก่อไฟให้ดูนะว่าจะต้องก่อไฟยังไงยังไงเนาะ
ครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตอนที่กำลังจะก่อไฟกันเลยดีกว่านะครับ
เดี๋ยวก็ได้มาแช่อยู่
ลุยเลยครับ ก็นี่นะทุกคน พรานโซเนี่ยก็ได้ กำลังก่อไฟนะครับทุกคน อันนี้เป็นวิธีที่เท่าไหร่ครับ น่าจะ300นะครับ
ไม่ใช่วิธีเดินเขา
วิธีลืม นี่คือการก่อไฟในป่า
เปียกมากเปียกมากเลย
ขณะที่ ฝนตกใช่ครับ
อยากจะรู้ว่ามึงก่อติดป่ะ ถ้ามึงก่อติดเนี่ยกูยกนิ้วโป้ให้อ่ะ
มีพวกเตะแล้วมีพวกมือ
ทั้งตีทั้งมือ
เราจะดูนะครับว่าจะเกาะติดหรือเปล่านะครับ
เฮ้ย ในมูอยู่บ้านอยู่
ถ้าไม่ติดคงไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาป่าดิบมาเยอะมากๆนะครับ
นะในมูตัว
เป็นพรานสมัยก่อนนะครับ
ระวังในมูนะในมูดำๆนะ
เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กินข้าวหรือเปล่าระวังข้า
มากิน นะ เขากินมากินแล้วเหรอ
ยัง
นี่ครับ
ยายเต้เอาเขาแล้วนะกี่วี
ไม่เอาเดี๋ยวจะยุ่งไป
แม่น่าใส่เพลา
โอ้
ยกกันเตอร์พี่ตั้งเอาวะ
อยู่ป่ะ
เรามาลุ้นกันครับว่าจะติดหรือเปล่า
มีอะไรมั่งไอ้การประกอบไฟที่ว่าจะต้องให้ติดอ่ะ
มีอะไรบ้างครับอธิบายนะครับ
มีอะไรมันก็มีขวดน้ำส้ม
ครับผมแล้วก็อะไรอีกครับ
ถ้าไม่มีขวดน้ำส้มอ่ะในป่าจริงๆอ่ะ
ก็มีฟืน ถ้า ถ้าไม่มีขวดน้ำส้มเราก็ต้องหาเชื้อไฟ
เอายังไงมั่งอ่ะ
มีอะไรของผมก็อธิบายดูดิ
<laughs> อาจจะเขินๆหน่อยนะครับทุกคน
ขวดน้ำส้มนี่มันสมัยใหม่แล้ว
อืม
สมัยเก่าไม่มีแล้วสมัยเก่ามันต้อง
สมัยเก่ามันจะมีไม้หนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นไม้เทียน ไม้เทียนนะครับ ที่ว่าสดๆแบบต้นสดๆเลยเราก็ตัดมาไอ้ ฟันเป็นแบบว่าเป็นซิกเล็กๆอ่ะแล้วก็เราก็จุดได้เป็นไม้เทียน ตอนเนี้ย จะให้พรานโต๊ะได้ก่อไฟดู นะครับว่า จะติดหรือเปล่าถ้าไม่ติดนี่นะ <laughs> ให้ทุกคนร้องโฮเลย อันนี้ใช้ขวดน้ำส้มด้วยนะ
ใช้ขวดน้ำส้มดิ
ให้โอกาสนะครับให้โอกาส
ไปพอน้องตอนนั้นจะพูด
ดูนะครับวิธีการทำ เราจะ สับเป็น ไม้ที่ค่อนข้างจะแห้งหน่อยเพราะว่าข้างในเนี่ยมันเปียกหมดแล้วครับ จะต้องทำอย่างไร นะครับ เชิญติดตามดูได้
ก็เดี๋ยวผมจะขอ ตัดภาพไปตอนที่ไฟติดแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน
เข้าไว้ ไว้
ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำข้าวให้กับ
Aku ada online
พ่อแล้วก็พันคานนะครับแล้วก็น้องๆน้องต้นมันก็ได้ย่างหมู
kalau กลางเลยนะ ถึงก็ เข้าบางทางการ
ก็ถือว่า เราจะแกงผัดเผ็ดหมูใส่
บอลมันโอ้ยบาง
เห็
เบื่อน้องเบื่อ
ดป่านะ
เห็ดป่าขึ้นตามต้นไม้
เป็นเห็ดตามต้นไม้นะทุกคน
เขาเรียกว่าเห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูป่า
แต่ว่าไม่ใช่หูหนูมันเป็น
ไปเอาไปบอลมันโอ้
แต่อร่อยมากอร่อยมากผัดเผ็ด ใส่ใบกะเพราอร่อย
ครับ
อร่อยมากเลย
อันนี้ยี่สายของ
เราจะใส่ไปเลยนะ
ซอสไอ้นะกู
กะเหรี่ยงเขาเรียกว่าเคิงไอแต่ว่าทางคนไทยไม่รู้
โอ้ยเกิดไม่ได้ไม่ดีที่
ว่าเราเป็นกะเหรี่ยง
ครับ
เออคุณมาอะไรมาได้ของเยอะว่ะ
นั่นแหละ
มันจะขนยากนิดหนึ่งนะทุกคน เพราะมันไม่ใช่ทัพพีหรือว่าตะหลิว ผมจะค่อยๆแซมขึ้นเรื่อยๆนะ
ที่มันมาอยู่เนี่ยนะ ว่ามันบ้ามันพูดเลย นี่
รถหลังเลย
เอ้ยเราเลยไม่ใช่เหรอ
เรื่องโอป้าขาเนี่ยแล้วก็ดีดีละ
นี่ไงโยชักไฟโยละตัว
เดี๋ยว
ว่าเจ๊ไปคนนั้นเจ๊จะไปเจ้า
เลยทางข้ามในข้ามอ่ะเราโดนไหนโดนไหน ไว้ได้หน่อยอ่ะ
ก็นี่เป็น
ดูหน่อยโอ้ละเลยพ่อโอ้ละโย
การทำกับข้าวในป่านะครับทุกคนก็ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่า
พ่อกูขากูฟังหมดแล้วนะ
ไฟเนี่ยมันไม่คงที่นะ
การเมืองเนี่ยก็เกิด
เราก็ต้องใช้
เออถ้าขากูฟังกูจะบอกว่า
เวลาในการทำแล้วมันก็อาจจะช้านิดหนึ่งบางทีไฟก็แรง ก็จะไว กว่าไฟจะติดนะก็เป็นชั่วโมงเลยนะครับ
Đấy à.
ขณะนี้ก็น่าจะ5 โมงแล้วน่าจะได้
5:02
อยู่
ใช่
5 โมงแล้วนะครับทุกค่น
5:02 นี ในป่าแบบนี้มันก็มืด
ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีตอน เสร็จเลยแล้วกันเดี๋ยวเราจะกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ
ก็จะมา
ทุกคนเมื่อคืนเนี่ย ฝนได้ถล่มหนักมากๆนะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปได้นะครับ ก็ วันนี้เนี่ยเราจะ ไป ปลูกของกันนะครับ นี่เดี๋ยวให้พานทรายเป็นคนพูดอธิบายดีกว่า
<laughs> สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับเช้านี้ก็บรรยากาศสดใสดี ฝนก็ยังไม่มาแต่ ก็เนี่ยเข้าหน้าฝนเลยเต็มตัวแล้ว นะฝั่งเนี้ยก็ฝนจะตก ทุกวันเลยเพราะว่า
เอาอ้อน
มาเมื่อวานเนี่ยประมาณบ่ายกี่โมงนะที่มาถึงนี้ประมาณบ่ายโมงบ่าย 2 โมงแล้วแหละ
ใช่
ไม่ฟัง
ฝนตกเปียกกันตลอดเลย เช้านี้ก็จะไปปลูกไอ้พวกมันเนาะมันแล้วก็ทุเรียนแล้วก็ปลูก มันที่ว่าทางชาวกะเหรี่ยง ที่ว่าเขาปลูกไว้กิน <coughs> ทำแกงก็ได้กินก็ได้ต้มก็ได้ แล้วก็ทั้งผลไม้รากไม้พริกแตงอะไรเนี่ยเราก็จะไปปลูกกันเลยก็ จะพาไปดูว่าสถานที่ปลูกเป็นยังไงเนาะครับ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ผมเนี่ยจะพาไปชมการ ทำไร่ทำสวนในฝั่งพม่านะครับในวันนี้ก็ เดี๋ยว เราไปดูในคลิปต่อไปกันดีกว่า แต่กันจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมพี่ชมปาแล้วก็พานทรายสีแก้วแล้วก็น้องต้นมันด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับ
อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้า เราจะมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยจะมีอะไรตื่นเต้นหรือเปล่าเพราะว่า สัตว์ป่าเนี่ยสามารถลงมาได้ตลอดนะครับทุกคน
ก็เมื่อคืนก็ลงมาเสียงดังปกปักเลย
เมื่อคืนก็ลงมาสัตว์ป่า ลายสายพันธุ์เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้ากันดีกว่าครับเลยครับ